ทุกคนดูดิครับนี่แบบแฟนผมฉลาดเหมือนผมเลยแบบใช้พัดลมในการเป่า
ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วใช่ไหม
ไม่มีไงขอแบบคำอวยพรเนี่ยแบบขอให้ล้าน sub ไปแบบ100 ล้าน sub ไปไวอะไรเงี้ย
ก็คงมีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี ถ้าหลอกล้าน sub ต้องทีจารทีมร้องเพลงโชว์ไป
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงนี้
เปิดเลยเปิดเลยเนี่ย
เพลงยังคอยไง
เอา Seven Years ก็ได้
เอาท่อนไหน
Seven Years เพลงฝรั่งเลยฟ้าฝรั่งเลย
What's love saying yes
ร้องดีเดี๋ยว
ทุกคนครับคือแบบว่าตอนนี้แมวผมป่วยครับทุกคนดูดิ คือแบบจากที่ร่าเริงอ่ะทุกคนโอ้โหมันน่าสงสารมากเลยทุกคนมันไม่เล่นไม่อะไรเลยคือแมวผมเนี่ยเขาเป็นเชื้อรานะทุกคนอันนี้คือแบบรอยที่หมอแบบดึงขนไปตรวจนะครับใครที่แบบว่ารู้ข่าวของ แมวผมเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็มีด้วยนะทุกคนเห็นปะคือแบบ สองจุดเลยนะทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเขากินยาแล้วก็ใช้สเปรย์นะครับทุกคนสเปรย์ที่ฆ่าเชื้อราโดยเฉพาะเนี่ยนะครับตอนนี้ผมก็แบบดูแลน้องเขาอย่างดีแล้วนี้ก็เพิ่งแบบพาไปอาบน้ำด้วยนะทุกคนคือแบบตอนนี้น่าจะนอนสบายๆหรืออาจจะนอนพักอยู่นะครับนะโอเคครับทุกคนนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะทุกคนคือแบบวันนี้แบบผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องแมวนะครับคือแบบวันนี้นะทุกคนเป็นวันที่ผมเนี่ยนะครับครบรอบ1 ล้าน sub นะทุกคนขอบอกเลยว่าคือแบบว่าทำมานานมากนะทุกคนประมาณ2 ปีละเพิ่งจะล้าน sub กับเขาน่าจะทำหลังเนมประมาณ 3-4 เดือนนะทุกคนแต่ว่าเนมแม่งไป5 ล้านแล้วอะคือผมยังอยู่แค่ล้านต้นๆเนี่ย <laughs> ก็แบบไม่ดังเท่าเนมอะ แต่ว่าผมก็ดีใจนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดติดตามนะทุกคนกด sub ให้ผมทุก sub เลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าไม่มีทุกคนก็ไม่มี1 ล้าน sub ในวันนี้นะทุกคนต้องขอบคุณทุกคนมากเลยส่วน Q&A นะทุกคนผมตั้งโพสต์ไว้ที่ชุมชนแล้วนะครับใครอยากถามอะไรนะทุกคนก็ไปถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามที่แบบน่าสนใจหรือว่ายังไม่เคยถามอย่างเงี้ยมาตอบให้ทุกคนได้รู้กันนะทุกคนในคลิปต่อๆไปนะฮะไว้ทุกคนวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากคือแบบผมครบ1 ล้าน sub นะทุกคนเพื่อนๆผมเนี่ยเขาก็เลยแบบจะมาหานะทุกคนคือแบบมีเนมมีดิมเมอร์มีทุกคนเลยนะครับวันนี้เขาจะมากินเลี้ยงกันที่บ้านผมเพื่อฉลองแบบล้าน sub นะทุกคนแบบพี่ทีมเลี้ยงนะครับก็จะมีอาหารกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนะคือแบบนี่อันนี้คือแบบน้ำจิ้มนะครับที่พี่ทีมเลี้ยงใส่
ผมซื้อเองนะ
ไว้ทุกคนนะครับก็วันนี้นะบ้านพี่ก็แบบมีของเล่นเยอะนะทุกคนก็นี่เลยก็แบบมีคาราโอเกะพร้อมมาทุกคนเครื่องเสียงพร้อมเปิดห้องอัดอะครับบ้านพี่อะนะฮะก็แบบเวลาเพื่อนๆมาก็เฮฮาปาร์ตี้กันได้แบบสนุกสนานนะครับแล้วก็ตอนนี้พวกผมก็กำลังจะทำไอ้นี่กินกันนะทุกคนอันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำแข็งคือแบบกำลังน็อกกุ้งอยู่อะแล้วก็อันนี้เป็นเตานะครับอันนี้เตาไอเนมนี่ผมแบบไปบ้านมันมาผมก็ขโมยเตามาเลยนะทุกคนคือแบบเตรียมย่างอะอันนี้แบบจะทานรอแล้วด้วยจะทานรอ เอาแล้วหมูกูไปไหนอะตอนนี้ที่จริงผมซื้อหมูซื้ออะไรมาเพียบเลยนะทุกคนแต่ว่ามันอยู่ไหนไม่รู้อะแฟนผมนะเอาไปซ่อนนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนที่ MNJ มานะครับก็ดีเมอร์มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งทุกคนวันนี้เป็นวันที่พวกเรารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบมานั่งด้วยกันอย่างนี้นานแล้วนะครับตั้งแต่คลิปพี่เสือเดี๋ยวคลิปนี้จะถ่ายให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็แบบ
อะไรเนี่ยหันหน้าไปหาตัวเอง
เอาเปิดเกมมาหน่อย วันนี้ก็แบบร็อกกี้สดสวยก็มาอยู่ที่บ้านผมแล้วนะ
สวยมาก
เดี๋ยวเฮ้ย
ดูมันทำอะไรของมันก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ทุกคนดูดิครับบัดตาบัดใจมากอันนี้แบบเนื้อเราก็หมักอย่างดีนะทุกคนนะครับดูดิแบบมีไส้ด้วยนะมีไส้ อร่อยนะใช่ไหมเพื่อน
อ่ะใช่เพื่อน
ใช่ใช่แบบคลิปเราไม่มีอะไรจะลงแล้วทุกคนดูดิครับนี่แบบแฟนผมฉลาดเหมือนผมเลยแบบใช้พัดลมในการเป่า
ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วใช่ไหม
ไม่มีไงโอเคครับทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปตอนที่เราแบบ นั่งกินกันเลยดีกว่านะทุกคนอันนี้แบบเพื่อนผมก็มาแล้วนะครับตอนนี้น่าจะครบกันละขาดคนเดียวคือพี่เสือไปแล้วนะครับตอนนี้พี่เสือไม่อยู่พี่เสือเขาไปอยู่สุรินทร์แล้วก็ช่วงนี้มันเขาป่วยๆด้วยนะทุกคนก็เซ็งอ่ะพี่เสือไม่อยู่
ถอยดิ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 
ไล่เจ้าของบ้านนั้นสัตว์เลย
ถอยดิ
ทุกคนเจอกันครับไปละ โอเคครับทุกคนนะครับก็เมื่อกี้ผมมีอะไรจะพูดแล้วกูลืมอัด คือผมลืมอัดนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้แบบผมกินไปจนจะหมดแล้วนะทุกคนนี่เหลือเศษอยู่แค่นี้คือแบบลืมอัดอ่ะเพื่อนจนแบบเพื่อนผมง่วงแล้วผมยังไม่ได้อัดคลิปเลยอ่ะ
โอ้
ไหวปะ
โหเมื่อกี้ก็ถ่ายกันไปแล้วไม่ใช่หรอวะ
ใช่ก็แบบเฮ้ยทุกคนผมขอโทษจริงมันคือเมื่อกี้แบบเรานั่งกินกันแบบอร่อยมากเลยนะครับแต่ว่าผมลืมอัดนะครับก็แบบคลิปนี้กลายเป็น <laughs> คือคลิปนี้ไม่มีอะไรจะลงจริงอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย ไม่แต่ก็นี่ไงยินดีด้วยไงล้าน sub ไง
เย้
อ๋อโอเค นี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบขอคำอวยพร
I congratulations, I congratulations, I
จาก ABJ หน่อยดิ เฮ้ย
นี่ต้องมอบบทเพลง
be all day, all day.
ขอแบบคำอวยพรเนี่ยแบบขอให้ล้าน sub ไปแบบ100 ล้าน sub ไปไวอะไรเงี้ย
ก็คงมีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี
เฮ้ยเป็น
ให้เธอได้พบรักแท้พบคนที่ดี
กูเลยเครียดเลย
มึงก็ถ่ายเนาะ
เอาเดี๋ยวคำอวยพรไงเรา
ก็เมื่อกี้ให้ไปแล้วไง
ฮะ
มีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี ทุกคนครับไอทีมมันเคยสัญญากับผมไปว่าถ้ามันถึงล้านซับนะมันจะพาผมไปญี่ปุ่นเลี้ยงด้วย
เอางี้ 2 ล้าน
ออกค่าเครื่องบินให้ออกค่าเที่ยวให้คุยกับผมไปตอนที่ผมมาบ้านมาแรกๆทุกวันนี้ผ่านมา2 ปีแล้วลืมไปแล้วตอนนั้นลืมไป
เดี๋ยวเรากู2 ล้านก่อน
เลี้ยงวันนี้ฉลองล้านซับโทรมาหาผมให้กูเลี้ยงด้วยใช่
ทำไมวันนี้เราดูนั่งเงียบๆกันนะ
เคยเป็นไหมแบบ
เป็นอะไรกัน
เวลาบางคนนะเอาบางคนนะบางคนเขาก็เอามาได้จริงเพราะเขาอยากได้จริงบางคนเอามาเพื่อแอค
ผมแอคไงผมชอบผมแอคไว้ก่อน
ก็จะซึ่งก็
ก็แบบเวลา
ไม่ลอง
แขกมาแล้วโอ้ยโลทองแขกตกใจ
เอาไว้แบบแคปให้แบบญาติๆดูเพื่อนฝูงดูแอบไงเราเป็นไงกูล้านซับนะ
กู ว่าเพื่อนไม่ได้โชว์หรอกเข้ามาก็มีโล่แทบทุกคนแล้ว
แต่ผมไม่เอาเว้ยทุกคนแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งของนอกกายที่แบบมันไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จอะไรสำหรับผมอะผมรอขอทีเดียว 10 ล้านแล้วกัน
เออ ผมอยากได้เป็นตังค์มากกว่าใช่ไหม แต่10 ล้านเท่จริงใช่ไหมเป็นเพชรเลย
ใช่
แต่อย่าง ABJ ต้อง100 ล้าน
ฮะ
โอเคทุกคนครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วทุกคนคือแบบพวกผมลืมอัดนะครับคือแบบกินกันจนอิ่มแล้วแบบตอนนี้ก็แบบดูอาหารอะ คือแบบว่านั่งกินกันเพลินลืมอัดนะครับทุกคนก็
หนังท้องตึงหนังก็หย่อน
วันนี้ก็แบบเป็นคลิปฉลองล้านซับนะทุกคนนะของแบบพี่ทีมนะครับก็พี่ทีมแบบนัดทุกคนมาเลี้ยงเลยนะแบบหมดไปเกือบ 3,000 อ่ะหมดเยอะจัด
ก็คงมีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี ให้ทีมได้ครบล้านซับมีเมียดีๆได้มีชีวิตที่ตรง
โอ้ย
ใจมีเพียงความอะไรที่ไม่ต้องก็กูดัง
อย่า
ให้เอ้ยทีม
ไหนเล่นตัว
เรามีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อะไร
คือเพื่อนกูเขาเป็นคนกว้างขวางมันแอบไปเจอเมียมึงเดินกับผู้ชายมึงต้องรีบจัดการนะเพราะว่าเมียมึงกำลังนอกใจเราสองคนอยู่นอกใจเราสี่คนหรือเปล่าดิม
กูไม่ใช่ละ
อืมใช่
มันกำลังนอกใจเราสี่คนอยู่
แบบนี้ต้องโดนนะคืนนี้
ใช่เดี๋ยวกูช่วย
ช่วยด้วย
นะดิมช่วยละ
แจมจะแจม
ไม่มีสาระอะไรอยู่เนี่ย
งั้นเอางี้ฉลองล้านซับทั้งทีจารทีมร้องเพลงโชว์ไป
เอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงนี้
เออเปิดเลยเปิดเลยเนี่ย
เพลงยังคอยไง
เอาเนี่ยเอา Seven Years ก็ได้
เอาท่อนไหน
Seven Years เพลงฝรั่งเลยฟ้าฝรั่งเลย
What's love 7 years old
ร้องดีๆเดี๋ยว Once I was 7 years old
Once I was 7 years old Mama told me go where to know something you be lonely
โอ้โหอะไรน้ำอะไรกันเนี่ยตาวะ
แล้วทุกคนคือแบบรอ ฟังนะครับเดี๋ยวพี่ทีมแบบจะปล่อยซิงเกิลเร็วๆนี้
Once I was 7 years old Mama told me
ยอดวิวน่าจะแซงพี่เนม ABJ TV นะครับแบบ15 ล้านแซงยังคอยไปเลย20ล้าน
แซงยังคอย ฝากเมียฝากเมีย
รอบเปิดตัวคนดู100,000อ่ะ
โอ้
ก็เดี๋ยวคนดูมันไส้กูไปดีกว่า
ฝากเมียของผมที่ก่อนก่อนไป
ใช่ก็เพลงฝากเมียผมทีนะครับก็
ฝากเมีย
อ่ะร้องซิมเพิลดิ
ได้เดี๋ยวผมร้องให้ฝากเมียของผม ที เมียผมชอบตีผมฝากสักแป๊บ
กูจะแต่งต่อเดี๋ยว
บอกให้ผมพี่นั้นต้องหลบดีๆเมียผมมันชอบ
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วอายไปเลยทุกคนเจอกันครับ